สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้มา อัปเดต ใบชุด2ครับ <coughs> อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อากาศดีมากครับวันนี้ ตอนนี้ใบชุด2ก็ เริ่มแก่แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใบชุด2ที่ผมฉีดยาไปเมื่อประมาณ สัปดาห์ที่แล้วครับ ก็ เริ่มแก่แล้ว นี่คือใบชุดแรกครับ ที่มันเข้มๆกว่า ไอ้สีอ่อนลงมานี่ก็คือ ใบชุดที่2ครับผม ก็มีไม่กี่ต้นครับที่ ใบมันช้ากว่า ก็มีประมาณสัก2ต้นครับ มีต้นนี้ครับ ที่ช้า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันน่าจะทันกัน น่าจะสะสมอาหาร ได้ทันๆกันครับ ก็มีเพี้ย ไก่แจ้ลงนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ ต้นอื่นก็ โอเคครับผม ถือว่าใช้ได้ รอใบแก่ แล้วก็รอยอด3แทง แล้วเราก็เริ่ม สะสมอาหารทางดินครับ แล้วก็ทางใบร่วมด้วยครับผม ก็คือวันนี้ก็มา อัปเดตใบชุด2ให้ดูครับผม ก็ประมาณนี้หลังจากที่ฉีดยาไป เพียไก่แจ้ก็ยังมีอยู่ แต่ก็ไม่มาก ก็ ไม่เป็นไร ถือว่าโอเค เดินดูบรรยากาศตอนเช้าครับ วิว สวยมากครับผม เนี่ยบรรยากาศ ช่วงนี้ก็มีฝนบ้างครับ ปะปาย แต่เขาบอกว่าพายุจะเข้าอีก ก็ไม่รู้จะยังไงครับ ถ้าพายุมา ก็อย่างเดียวครับ ยอดไหลครับผม มันนี่ก็ <coughs> จุดสอง ก็ยังไม่สุดดีครับ บางต้น นี่ครับ ก็ถ้าใบเริ่มแก่ แล้วก็ยอดสามเริ่มแทง เป็นใบดาบ ผมก็จะเริ่ม สะสมอาหารทางดินนะผม แต่ตอนนี้มันยังแทง ไม่เต็มที่ครับ เพราะใบชุดสองก็ยังไม่แก่ดีครับผม แค่ไก่แจ้ก็ มีบ้างครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ดูดทิ้งไป ก็ไม่มีอะไรครับผม คลิปนี้ ก็อัปเดตใบชุด2ครับผม เดี๋ยวถ้า ใบชุดที่3แทง แล้วก็เริ่ม สะสมอาหาร เพื่อที่จะทำดอกกันครับผม ตอนนี้ก็ ทำใบชุด2อยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับใบชุด2ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ อัปเดตใบชุด2ครับผม คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม